ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ฟูโอคาริล โฟร์ตี้พลัส ดีดีครีมกันแดดแตงโมและเซรั่มขิงดำจุราเฮิร์บ
เนื่องจากข้อที่แล้วเนี่ย
ครับผม
ตอบกันไม่ถูกเลย
ครับ
มาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้พวกเขาจะตอบถูกกันหรือเปล่า
ถูกต้อง
อย่ารอช้าเปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ยิ่งอ้วนยิ่งปัง
ตอบว่าราศี
มังกรเลยค่ะ
มังกรทำไมต้องมังกร
ก็ ก็ลองดูซิว่ามาแปดเทปจะไม่เคยออกไปข้างนอกเลยไม่เคยโดนฟันธงอะไรเลยตั้งแต่เที่ยวที่แล้วก็ยังไม่เคย
ก็ไม่ถูกเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยออกไปยืนตรงนั้น
ไม่เคยแล้วตอนนี้วันนี้พอบอกว่ายิ่งอ้วนยิ่งปังแล้วเราก็อวบอ้วนด้วย
เซ็กซี่ด้วย
ในนี้เนี่ย
ถูกต้อง
ในนี้เนี่ยมีเราอวบอ้วนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยหรอ
คืออย่างอย่างอย่างนายโยงเขาเรียกว่าร่างใหญ่
นี่หมอบอกว่าให้ งดแป้งแต่ผมก็งดไม่ได้เพราะว่า ก่อนนอนผมต้องทาทุกทีมันเหนอะหนะตัวไง
คนละแป้ง
แล้วอย่างพี่ป๋องนี่เขาก็เป็นอวบอ้วนแต่เขาเขา คือเขาเขาเขารวยมานานแล้วอะงานคุณแน่นมานานก็เลยลองดูซิ
อ่ะโอเค
แล้วตั้มตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
ก็คือว่านี่เลยตามชื่อเลย
คุณอ้วน
เพราะชื่ออ้วน
เออด้วยแล้ว
ก็ยิ่งอ้วนก็ยิ่งดีไง
เมื่อก่อนกี่โล
เคยเคยน้ำหนักสูงสุดเกือบร้อยโลเก้าสิบกว่าแล้วก็ลงมาเหลือเจ็ดสิบสองแต่ตอนนี้ก็ดันดันขึ้นมาเหลือประมาณเจ็ดสิบแปด
ตอนลงมาดีไหมตอนลงมาเรื่องดวง
ไม่ดี
แต่ตั้มเนี่ยเมื่อก่อนเคยอวบกว่านี้
แต่ก่อนผมก็อ้วนผมเคยร้อยโลเหมือนกัน
เคยร้อยเลยเหรอ
เคยร้อย
เออแต่จำได้ว่าแบบจะชับบี้หน่อยแต่แบบไม่ได้ถึงขั้น
เออตอนมสามอ่ะผมร้อยโลจริงถ้าเปิดตัวผมมานี่คือนึกว่าแผนที่อ่ะแตกหมดอ่ะ
แล้วเป็นเป็นลาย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 
เพราะว่าเราผอมเร็วเหรอ
ใช่
เร็วด้วยวิธีการอะไร
เออเสกอะไรครับเนี่ย
ผมก็ถามปกติคุณน่ะ
เหมือนตาตาพี่แบบโตโตมาแล้วอ่ะผมต้องเล่นแล้วเออผมลดแบบ จีบสาวไง แล้วก็แบบว่าจีบสาวไม่ติดก็เลยแบบ
เสียใจเลย
เสียใจแล้วก็ไม่กินข้าวปัสสาวะแทบเป็นเลือดอ่ะผมลดอาทิตย์ได้ละอาทิตย์ละเจ็ดโลอ่ะ
โหคุณผอมแล้วคุณดูดีนะ
เอ
อดูหล่อ
ก็ล่าสุดเด็กปั๊มยังทักเลยอ่ะ
แล้วทักว่า
ผมเลี้ยวเข้าปั๊มเพื่อเด็กทักมาอุ้ยพี่ หน้าอ่อนมากครับ
หน้าหน้าอ่อน
สักพักเดินมาอีกหลังก็อ่อนนะพี่เติมไปพร้อมกันเลยไหม
นั้นมันย่าง
ไปไปดีกว่า แล้วพี่ตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร คุณอ้วน
เพราะว่าชื่อก็อ้วนแล้วก็เลยคิดว่าแบบอ่ะถ้าอ้วนก็น่าจะรวยแล้วก็รู้สึกว่าแม่ถ้าสมมติว่าอ้วนกว่านี้เขาเรียกว่าอะไรดูเปล่งปลั่งแล้วก็รู้สึกว่าคนอ้วนก็คือกินคือเหมือนมีตังค์อ่ะเออแม่ก็ดูมีตังค์
อ่ะมาถึงสองหนุ่มนี่ผอมนะ
วอเคยอ้วนไหม
เคยครับ
อ้วนสุดตอนมากกว่านี้กี่โล
สี่โลครับใช่
เคยอ้วน
หนักเท่าไหร่
สี่โล
ที่ขึ้นไปสี่โลนั่น
หกสิบ หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดแล้วตอนนี้คุณหนักเท่าไหร่ห้าสิบกว่าห้าสิบเจ็ด
อ่ะแล้ววอตอบว่าราศี
ครับ
ราศีมังกรโอ้โห
ไม่อ้วนหมดเลยอ่ะทำไมต้อง
ทำไมต้องมังกร
ผมจะรอลุ้นว่าเทปนี้จะเป็นเทปประวัติศาสตร์ป่ะ
นี่
ตอบ
เออเออพยายาม
แต่ว่าผมมองดูแล้วเขาแบบว่าดูมีน้ำมีนวลแล้วดูแบบ
ดูดี
ใช่ดูดีครับแบบว่า
ไอ้หยินตอบว่าราศี
นี่เลย
ราศีมังกรอ้าวทำไมต้องมังกร
หน้าแตก
พูดไป
แน่
ไม่คือพอเรามาโฟกัสคำว่าอ้วนอะไรเนี่ยก็เลยแบบนึกถึงเขาเป็นคนแรกแล้วทีนี้คือผมไม่ได้สนใจเรื่องรูปลักษณ์
คนในวงการอ่ะมีคนชื่ออ้วนไหมมีอ้วนลังสิตครูอ้วนครูอ้วน
อ้วนวารุณี
อ้วนวารุณี
ก็ตอบมังกรนะคะ
แม่อ้วนหนูเห็นนะนะ
แล้วหนูเล็กกากาตอบว่าราศี
มังกรทำไมต้องมังกร
คือตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการมาหรือว่าตั้งแต่หนูได้ดูทีวีเนี่ยหนูไม่เคยเห็นเขาผอมเลยอ่ะเขามีแต่แบบอ้วนแล้วก็หุ่นแบบเนี้ยก็คือหนูคิดว่าถ้าเขายิ่งแบบอวบกว่านี้แก้มก็จะเป็นสีชมพูเลย เขาดูแบบราศีดูเปล่งปลั่งดูแบบเหมือนแก้มจะแตกหนูเคยเห็นครั้งหนึ่งที่แบบหน้าแบบอืมทำไมเป็นสีชมพูแบบนี้แม่แต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากตอบตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวเองอะรู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเลยทุกวันเนี้ย
หนู
บวม
แล้วเหรอเนี่ย
นี่คือบวมหนักเมื่อก่อนสี่สิบห้าตอนนี้หกสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
นี่คือหนักมากเลยตอนเนี้ย
แต่ก็ยังดูเป็นคนตัวเล็กอยู่
ใช่เพราะชื่อหนูเล็ก
ใช่ไม่ใช่นะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว
เอออ่ะ
แล้วนายโย่งตอบว่าราศี
ราศีมังกรครับทำไมต้องมังกรเอ๊ะมันตามกันมาหมดเลยป่ะตามกันปะเนี่ย
ไม่ได้ตามครับ
มันเห็นเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกัน
เออชื่อเขาเขียนง่ายครับ อ้วนนี่แหละน่าจะใช่
ลำตัดเป็นอ้วนพูดถึงอ้วนแต่เป็นลำตัด
ลำตัดหรือไม่ชอย
ลำตัดเป็นยังไง
ลำตัดต้องมีสร้อยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มา
อ๋อ
อะไรพี่ลิง
เฮชาเฮชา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 
หน่อยแม่เอาจบเลยพอขึ้นก็จบเลย โอ้ยแม่เขาก็เห็นว่าพี่อ้วนนี่แหละน่าจะใช่ทีแรกว่าจะจะจะเอาตัวเอง
แล้วไงต่อ
เพราะมันก็อ้วนขึ้นไง
แล้ว
หมอเขาบอก
แล้วทำไมไม่เอาตัวเอง
ก็ ก็ไม่มั่นใจไงหมอเขาก็ยังบอกว่าอย่าปล่อยให้อ้วนมากต้องหันมาดูตัวเองแล้วก็เลยตามคำหมอแนะนำก็ที่บ้านก็ติดกระจกมากขึ้น
หันมาดูตัวเอง
มาถึงพี่จิ้งหรีดขาวค่ะพี่จิ้งหรีดขาวตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
เขาชื่ออะไรล่ะ
อ้วน
อ้วน
ก็อ้วนไง
เออ
อ้วนแล้วดีไงอ้วนแล้วดีแล้วรวย
ตอนนี้ที่มองเห็นนะเขาคนเดียว
เขาคนเดียวเลยที่อ้วนแล้วดูดี
ถูกต้อง
อ่าเขามาก็ไม่ใช่อ้วนรีเทิร์นหรออ้วนดูดี
ปาโนตอบว่าราศีอย่าบอกนะ
มังกรทำไมต้องมังกร
คือถ้าทายเด็กพวกเนี้ย ยังไงเขาก็ไม่อ้วนไม่ไม่มีไม่มีทางเลยแล้วอ้วนเนี่ยนะผมเห็นเขามา ยี่สิบ สามสิบ ปี เขาจะต้องเป็นคนอ้วนถ้าผอม ไม่รวย เขาต้องอ้วนเพราะเขาชื่ออ้วน นี่ ก๊อปปี้ใครมาสักคำหนึ่งเมื่อกี้ที่จำเขาไม่ได้
อะยังไงคะ
ยังไง
เขียนเป็นด้วยตอบว่าราศี
มังกรเขียนชัดนะ ทำไมต้องมังกร
ทำไม เธอสงสัยทุกคนต้องเข็นมังกร
ทำไมคะ
ว่าหนูเรียกเขาบอกเขาสั่งเขาบอกว่าวันนี้ทุกคนหนอกเข็นมังกร
อ้าว
ว่าเขาจะเป็นยังไง
เดี๋ยวนะหนูเนี่ยหนูเถียงเลยนะ เขาเป็นคนกวักมือเรียกหนูตอนที่พี่ไปสัมภาษณ์ตรงนู้นอยู่เขากวักมืออย่างเงี้ยนี่นี่หนู หนูบอกทำไมคะเถียงให้หน่อยบอกเถียงใครเถียงอ้วงเถียงอ้วง ให้หนูเถียงก่อนเลยอ่ะ
พูดตรงๆเราก็รัก แต่พี่ว่างอยู่แล้วเพราะว่ามัน
เราเราเรียกเขาว่าพี่เหรอ
ไม่ไม่
เราเจ็ดสิบแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณว่าคุณว่าคุณว่าเป็นคนน่ารักจริงๆอ่ะทีนี้เนาะฉันคิดว่าถ้าเขาว่างขึ้นมาเขาจะดีขึ้นก็ผมลงไปไม่สวย
อ้วนกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ต้องว่างกว่านี้อ่ะ
กิโล
ถ้าเบาหวานมา เลี้ยงฉันด้วยนะ
ทีนี้โง่ยิ่งจะดีดีขึ้นด้วย
พี่เปิ้ลตอบว่าราศี
ฉีกเห็นไหม
เฮ้ย กรกฎ ทำไมต้องกรกฎ
พูดได้เลยว่าไม่ใช่แม่อ้วนอย่างแน่นอน
เพราะอะไรจ๊ะ
เปิ้ลเชื่อว่าทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญวันนี้เปิ้ลจะได้มาให้ความรู้อะไรสักเรื่องหนึ่ง
ยังไงอะยังไงอะ
เมื่อกี้ก่อนเปิ้ลจะเดินออกมาอยู่ๆแม่อ้วนเขาก็พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะ รูปร่างฉันมันลดลงผอมลง แล้วเปิ้ลก็ถามว่าทำไมเหรอคะ แล้วแม่ก็บอกว่าฉันกินข้าวแค่วันละมื้อเดียว แล้วก็หนูเล็กเนี่ยตอนที่พักเบรกอ่ะหนูเล็กเขาพูดกับเปิ้ลว่าเนี่ยกระโปรงมันคับแล้วฉันอ้วนฉันอ้วนขึ้นฉันอ้วนขึ้นคือเปิ้ลเชื่อว่าหูเราเนี่ย เราเวลาเราพูดอะไรเนี่ยหูแรกที่ได้ยินคือหูเราแล้วมันจะฝังในจิตใต้สำนึกเราแล้วมันก็จะดึงดูดให้ร่างกายเราเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเซลล์ ดี เอ็น เอ โมเลกุลเราเขาฟังเราตลอดเวลาว่าเราคิดยังไงกับตัวเอง
สุดยอดขอบคุณถ้าคุณอยากที่จะรูปร่างน้ำหนักดีโทรมาร้อยสายแรกครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ให้พูดถึงตัวเองในแง่ที่ดี
โค้ชเปิ้ล
ห้ามพูดคำว่าอ้วนแต่ถ้าเผื่อแต่ไม่ใช่พูดไม่ได้พูดว่าฉันต้องผอมลงฉันต้องผอมลงแทน
ฉันจะผอมลงในทุกเวลา
อ่ะ มีคนฉีกนะ
ถ้าถูกมาหาเลยนะ
เดี๋ยวจะออกมาเป็นหนูเล็กกากก้าง
ถ้าออกมาเป็นอย่างนั้นทำไงอะ
ดวงดีสุดขีดด้วยอะ
ไม่ใช่อะไรนะถ้าถูกมาเขาได้จับคนเดียวเลยนะ
เขาได้เลย
เนี่ย
แล้วที่
เริ่มไม่น่ารักเนี่ย
ไม่
เริ่มไม่น่ารัก
ไม่ชิง
ดวงเขาดีสุด
จริงเหรอไม่รู้ไม่เอาเรามาลงเรือลำเดียวกันแล้ว ถ้าสมมติดวงเป้ามันจะดีใกล้ดีไปเลย
เออเออเอ้าแล้วพี่ป๋องตอบว่า
เหมือนกัน
ราศี
เหตุผลเลยมันเป็นวาระ
ทำไมต้องมังกร
แล้ว
ทำไมต้องมังกร
มันเป็นวาระสุดท้ายของพี่อ้วนแล้วแกก็พูดอยู่แล้วว่าออกรายการมาหลายต่อหลายครั้งแกไม่เคยอยู่ตรงหน้าเลยนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ออกไปข้างหน้า
ครั้งครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก แล้วก็ล้มตึงกันเลย ซึ่งทีมงานใจดำไม่ก็ออกไปเหรอครั้งสุดท้ายเขาแล้ว เขาลงไปปุ๊บปึ้งจบรายการมันดังเลยทีนี้ ของเราดังเลย
จะบอกว่าคำถามนี้เนี่ยมีคนตอบอยู่แค่สองราศีเท่านั้น มังกรและกรกฎอ่ะลองดูไปอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งอ้วนยิ่งปังคือราศี ราศีมังกรราศีมังกร ราศีมังกร
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี สีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิล เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งอ้วนยิ่งปังคือราศี ราศีมังกรราศีมังกร ราศีมังกร กรกฎ โอ้โหเปิ้ลไม่น่าเชื่อและ
เฮ้ยมีแล้วเว้ย แต่ถ้าไม่มังกร กระทืบราศีนี่ด้วย
และราศี
มังกร มังกร
มีนครับ
อ้าวเฮ้ย อะไรวะ
ราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งอ้วนยิ่งปังเพราะราศีกรกฎคุณพ้นเคราะห์และโพยภัยที่เป็นเคราะห์ใหญ่แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาฟันธง ชาวราศีมีนดวงคุณดีอยู่แล้วมันจะกินดีมีสุข กรกฎตั้งแต่หนึ่งมีนาคุณก็มีความหวังกำลังใจกินดีมีสุขน้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้น เอาเถอะครับไอ้อ้วนเนี่ยมันเป็นปัญหา ไขมันความดันเบาหวานมันจะมาก็ระวังหลังจากวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาดาวเสาร์ย้ายจากการเล็งและไปเป็นวินาศกับชาวราศีมีนคุณควรไปไหว้พระเสาร์ทรงเสือมีแห่งเดียวในโลกที่ลานเทพเจ้าอามเป็นเทพแห่ง การพ้นทุกข์ การก่อร่างสร้างตัวไปไหว้ซะขอให้คุณ ได้รู้ไว้เป็นข้อเป็นประถมบทว่าหนึ่งมีนาคุณพ้นเคราะห์และประกอบกับหลังจากนี้ดาวหลายดวงโคจรอยู่ในมุมดีเช่นสิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปในเรือนการงานชาวราศีกรกฎมีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นราชาโชค หลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนดาวจันทร์ชาวราศีมีนโคจรในเรือนการเงินเป็นราชาโชคนะมีนดีเรื่องเงินมากกรกฎดีเรื่องงานมาก เพราะนั้นมันดีอยู่ดีมีสุขก็เลยกินเยอะก็ต้องระวังเอาละครับก็ขอให้คุณ อ้วนน้อยปังมากนะครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ยิ่งอ้วนยิ่งปังได้แก่ชาวราศีกรกฎและมีนฟันธงครับ
เอาเลยใจเย็นตอบไม่เคยถูกเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
กลับบ้านดีกว่า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ถูกเลยอ่ะมันผิดที่ราศีมังกรอ่ะ
เออ
ผมว่า
เขียวไง
กระทืบราศีมังกร มามา แล้วอัศจรรย์นะแล้วเปิ้ลเนี่ย ตอบได้ไงอ่ะคนเดียวฉีกออกมา
อัศจรรย์เลย
เปิ้ลขอพูดได้ไหมคะพี่คืองี้นะคะเปิ้ลไม่ได้ไม่ได้โยงเข้าเพลงตัวเองนะคะแต่ในเพลงเปิ้ลนะพูดเสมอว่าเราโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นขยายผล ถ้าเราพูดเรื่องเงินเปิ้ลถึงให้ทุกคนพูดว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything เวลาที่เราคิดว่าเงินสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างมีอิทธิพลกับทุกอย่างคุณก็จะได้เงินแล้ววันนี้เปิ้ลก็ใช้คำพูดกับทุกสิ่งในสิ่งที่เปิ้ลต้องการจริงๆเปิ้ลอยากให้ดูไลน์เปิ้ลเพราะเปิ้ลส่ง message บอกเพื่อนว่าเปิ้ลน่ะได้มาสองแล้วแต่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้อีกอันหนึ่ง
อุ้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิ้ลน่ะพูดเป็นเคล็ดไว้วันนี้ ทางน้องทีมงานบอกว่าเซ็นรับเงินก่อน สำหรับเทปแรกเปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวก่อนเพราะเดี๋ยวพี่จะต้องรับอีกสอง
เฮ้ยจริงป่ะทีมงานบอกจริงด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ได้เป็นคนเก่งเปิ้ลไม่ได้เป็นคนที่แบบศักดิ์สิทธิ์อะไรเพียงแต่ว่าเปิ้ลเป็นคนที่ศรัทธาในคำพูดตัวเองเปิ้ลเป็นคนที่มีสัจจะทุกอย่างที่เปิ้ลพูดเปิ้ลบอกจะเอาเงินไปทำบุญเปิ้ลก็ทำจริงๆคำพูดคุณจะศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ทุกคนเปิ้ลทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
โอ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมววันนี้สามเขียว
สามเขียวจริง
ๆผมพูดสักนิดผมก็อยากจะเลือกเขาบังเอิญเนี่ย ผมไม่ชอบสีเขียวเพราะสีเขียวเนี่ยทำให้ผมผมคิดหม่นหมองมาทุกครั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมนะอยู่อยู่โรงลิเกด้วยกันนะ คือไปหาหมออ่ะ ขอโทษนะแล้ว ไข่ข้างหนึ่งอ่ะเขียว
ไข่
ไข่ข้างหนึ่งเขียวหมอบอกคุณต้องรีบตัดนะเพราะคุณเป็นมะเร็ง หมอก็เลยตัดตัดไข่ไปข้างพอกลับมาบ้านมันเพิ่งรู้ กางเกงในสีตก
ว้าย
ป๋า
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
เอ้ย
โอเคงั้นให้
เอาขอบคุณพี่เปิ้ลโอ้อัศจรรย์นะ
เรามาคุยกันเรื่องดวงดีกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าอย่างพี่หนูเล็กก็บอกว่าตัวเองอ่ะอ้วนขึ้นจริงๆจากจากสี่สิบกว่ามาเป็นหกสิบก็ถือว่าเยอะมากนะ
คือตั้งแต่มีลูกเลยอ่ะตั้งแต่มีลูกคือมันไม่ลงเลยนะมันมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะหนูงงมาก
รู้สึกว่าเออกิจการงาน
ปังไหมธุรกิจอะไรปังไหม
ก็ก็พอย้อนมองไปข้างหลังเออว่า ก็หรือว่าเขาอยากให้เราอ้วนแล้วมันแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ขายเลย
ใช่คือหนูอ่ะนอน
ขายตั้งแต่
นอนตีสอง
หนู
นอนตีสองนะคะแล้วตื่นหกโมงอ่ะไปส่งลูกโรงเรียน
เดี๋ยวมันแค่มันพอเหรอ
เนี่ยหนูคิดว่าอายุห้าสิบกูจะอยู่ไหวไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้พักผ่อนเยอะๆก็ไม่ใช่ดีนะหมอก็บอก
มันยังไงอ่ะ
ผมผมเนี่ยนอนสามทุ่มตื่นถ้าไม่มีงานนะตื่นก็เก้าโมงนอนสามทุ่มตื่นเก้าโมงหมอบอกว่าอย่าคุณโย่ง
นอนเยอะไป
นอนเยอะไปคุณต้องตื่นมาพักผ่อนบ้าง
อ๋อ
อ๋อ ตื่นมาพักผ่อนบ้างโอเค
เออเอาก็ขายอยู่ก็ติดตามใครสมมติว่าคนจะติดตามเพจของหนูเล็กก็ติดตามที่ไหน
ก็เข้าไปดูได้ที่หนูเล็กก่อนบ่ายค่ะหรือว่าถ้าเป็นเชือกกายภาพก็เป็นเชือกกายภาพหนูเล็กก่อนบ่ายเท่านั้นเพราะตอนนี้ก็จะมีคนแอบอ้างเยอะแอบอ้างเยอะมากค่ะ
มาถึงพี่จิ้งหรีดขาว
จริงๆเราก็อ้วนขึ้น
เหรอ
จริง
ตอนนี้มีธุรกิจด้วย
ค่ะก็
เปิดร้านเช่าชุด
หลายหลายปีแล้วก็เช่าชุดอยู่ที่อำเภอสันจังหวัดชัยนาทเลยที่บ้านเกิดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังให้เช่าแก่นมะขามอยู่เพราะว่าปีหน้าจะเริ่มสร้างโบสถ์แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเจอโควิดมันก็ยั้งยั้งกันไปมั่งไม่ไปมั่ง
เอาบอกบุญได้
ได้ค่ะใครที่สนอกสนใจแก่นมะขามเป็นวัตถุมงคลของจิ้งหรีดขาวของแท้ของจริงแก่นมะขามร้อยปีนะคะเช่าได้แล้วเงินเราจะรวบรวมไปสร้างโบสถ์ปีหน้านี้แล้วค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
สร้างโบสถ์เนาะก็อนุโมทนาสาธุไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีนี่ด้วยค่ะวัตถุมงคลค่ะ
เทพพระเสาทรงเสือสถาบันพยากรศาสตร์นะครับจะได้มั่นคงสมบูรณ์สำเร็จครับมอบให้ด้วยทั้งสองท่านครับคนละองค์
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกเพียงหนึ่งคนนั่นคือพี่เปิ้ลเพราะฉะนั้นพี่เปิ้ลรับไปเลยไม่ต้องจับธง
เย้ สุดจริง
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ครับผม
มากับโดจริงๆไม่ต้องแย่งอะไรกับใครเลยเพราะฉะนั้นนะคะพี่เปิ้ลค่ะคือผู้โชคดีได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยเชิญลิซ่าค่ะ
ลิซ่ามาครับ
คนอะไรโชคดีสุดๆ
นี่
จริง
เออโชคดีจริงๆรับไปหนึ่งหมื่น และอย่างที่บอกนะเขาตั้งใจที่จะเอาสามหมื่นนี้ไปทำบุญจริงนะก็ขอโมทนาด้วยนะ โอเค
และขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง สิบสอง ราศีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
สนุกมากเลยค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้ และพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์ที่ สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้